อะไรเอ่ยทางก่อนเสียบ
แว่นตา
อะไรเอ่ยเข้าไปมีเสียงออกมาก็มีเสียงยิ่งเข้าไปลึกยิ่งมีน้ำ
เซเว่นอีเลฟเว่น
อะไรเอ่ยยิ่งใหญ่ยิ่งคนเยอะ
รถบรรทุก
หมาอะไรพร้อมผอม
หมาไม่แดก
กาอะไรมีห้าเสียงครับ
กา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 
ทำไมนกจึงบินมาประเทศไทยจากทางทิศใต้
มันขี้เกียจเดินครับ
จระเข้หางขาดแล้วจะเป็นอะไร
เป็นแผลครับ
รองเท้าอะไรหายากที่สุด
รองเท้าหาย
แกงเขียวหวานไก่ทำยังไงถึงจะอร่อย
แดกสิครับ
ขนอะไรเกิดขึ้นในที่ลับจ๊ะ
ขนยาบ้า
ทำไมเวลาเปิดตู้ยาทำไมเราต้องเปิดเบาๆ
เพราะกลัวยานอนหลับตื่น
ปลาหมอตายเพราะอะไร
ตายเพราะไม่หายใจ
ทำไมปลาจึงต้องวางไข่
เพราะถ้ามันโยนนะไข่จะแตก
ต้นอะไรออกลูกเป็นแมว
ต้นตระกูลแมว
ยายพายเรือไปวัดเรือก็มีแล้วพายก็เอาไปยายขาดอะไรทำไมถึงไปไม่ถึงวัด
ขาดใจตาย
ปลาอะไรเป็นนายก
ปลาหยุดเถอะครับจะได้ไม่เป็นภาระของลูกหลานเมื่อวันนั้นมาถึง